สบายดีพี่น้อง เอาหน่ะแม่
สบายดีพี่น้อง
เออภาษีถ้อยลังยาวๆปานอันนะตูนลายพี่น้องเอ้ย
กำลัง อันหันหูลง
หันหูบ่ สบายดีนะสาว เบิดทุกคน
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยมางาน
อ่า มางานยังแหละ
มางานศพงานเฮือนดี
งานศพงานเฮือนดีเนาะ
ปุ๊บเลย
ใช่ เฮ้ย
แต่งอยู่ครัวกินน้ำบ้านน้ำเมืองแหล้วบ้าน
อ่า กำลังว่าสิถ่ายคลิปวิดีโอกับเพื่อนสาว เพื่อนสาวกับโป๊ปลีบางเสาอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย อืม <laughs> คนอยากอ้ายดาวว่าท่านสวยบัดว่า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศรวมๆในงานศพที่บ้านน้องซิโนมื้อนี้เนาะงานศพแม่เฒ่าเซ็งอยู่บ้านใต้บ้านน้องซิโน มื้อนี้เป็นวันที่สองสำหรับงานศพเพิ่นเนาะถือว่าในมื้อนี้ก็สิได้ อ่าส่งสการแล้ว ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจนำญาติพี่น้องผู้ที่ใกล้ชิดใกล้เคียงเนาะ ที่สูญเสียคนที่ฮักและก็เป็นผู้นำของครอบครัวอย่างบ่มีวันกลับคืน
ไอ้น้องศิริวัฒน์ไม่ได้เลยเนาะ เอิ้นศิริวัฒน์ลงมาในคนมาแต่นะกระทบทบแต่แล้วแหละเอาเอาเงินมาใส่บาตรตัวเต็มนะออกนะ
ถือว่าในเช้าของมื้อนี้ก็มีการตักบาตรถวายสังฆทาน ให้แก่พระภิกษุสามเณรเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นฮีตคองประเพณีของลาวเฮาเก่าแก่ดั้งเดิมที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่ปู่ย่าตายายจนเฒ่าถึงปัจจุบันพี่น้อง
ลุงมาโต๊ะใส่ตัวบาตรเต็มเนี่ย
หืมข้าวดาดมือบ่
ฮ้อน เขาฮ้อน
ข้าวฮ้อนเสียแต่บ่มีแจ่วเผ็ดเนาะ
อืม
โอ้ยผู้ใดเนาะสู สมายิ้มเปิ้นเวินซบแดงไปลอย ตีคิ้วแมบๆแท้อันนั้นน่ะ คนงามแห่งบ้านน้องซิโน
มันงามปฏิบัติน้องที่น้องงามกว่าหมู่
อ่ะยายจืดลองมากกับซีเมนต์แม่คอมนี่แหละพี่น้องเอ้ยงามกว่าหมู่ก็ได้ งามงามลองจากอันแม่จืดก็ได้เนาะ
ปั๊บ
เนี่ยแม่แม่จื้นคนลาวเนี่ยแม่จื้นคนลาว
อันนี้แม่จืดคนลาวเนาะบ่แม่นแม่จืดคนไทยได้นี่เนาะ
แม่จื้นคนลาว อืม แต่ผมมันก็ยังออกสีทอง
อ่า
แม่ชื่อสวรรค์
เนาะ
อ่า
เขตโอ้ยกำลังจะเป็นฝรั่งครึ่งหนึ่งแล้ว
เพิ่นก็
เป็นพลังเครื่องหนึ่งแหละ
เพิ่นก็นำเทรนได้พี่น้องนำเทรนได้ผมแดงปากแดงอีก
เออ สิเป็นฝรั่งครึ่งหนึ่งแล้วได้
เออ
กำลังกำลังเริ่มกำลังเริ่ม
ก็คืออยู่เพิ่นกับผิวขาวแน่
เอ้ยแห่งกันย่อแห่งกันงามโอ้ย
อ่า มาเด้อค่ะย่องเด้อ
สะออนเลยเนาะ เออขาย่อกระถาเอาแล้วนะพี่น้องเพิ่นหมดแล้ว
<laughs> ว้า หลังจากตักบาตรหยาดน้ำแล้วเนาะพี่น้อง ทางไอ้น้องลำทรายเฮาก็กินข้าวกินน้ำตอนเช้าแล้วก็พากันลงมา กะเกียมสถานที่หาไม้เลียนลำ บ่อนที่จะ เมียนศพเมียนคาบบ่อนหล่อบ่อนคุ้มเนาะ แต่ว่าก่อนเพิ่นจะได้หม้องได้บ่อนนี่ก็เพิ่นก็มีการ อันน่ะเสี่ยงไข่คักแน่ <coughs> มีขันหาแล้วก็ ข้าวปั้นไข่หน่วย โยนไข่ไปเนาะ ไข่แตกบ่อนใดแล้วเอาบ่อนนั้นบ่อนที่จะ ไว้ศพ ถือว่าสถานที่ จะเผานี่ก็แม่นอยู่ที่ นาของเพิ่นเอง ใต้เรือนลงมา ส่วนอันนั้นเนาะเป็นแดงๆอยู่นะหั้นก็เป็น ธาตุของผัวเพิ่น ธาตุดูกของผัวเพิ่น อันนี้พอดีโดเพิ่นกำลังสิดังไฟ ดังไฟเฮ็ดหยังพอดีโด
โอ้ยต้องไฟให้เพิ่น
ฮะ
ไฟให้เพิ่น
ดังไฟให้ไผล่ะให้เพิ่น
และ
ตามหีดตามคอง
อืมต้องอยู่ต้องคล้องเพิ่นนี่แหละ
จักดังเฮ็ดหยังหรอบ่จักเนาะพ่อแม่เพิ่นพาดัง
อืมดัง ต้องมีพื้นมีไฟดังเพิ่นว่ามีน้ำสร้างแก้วอีกเพิ่นว่า
เออ มีน้ำสางแก้ว
อืมสร้างหนึ่ง
เออ ดังฟืนดังไฟไว้บ่อนใกล้ๆกองฟอนนี่เนาะ
อืมหมู่เขาที่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเขา
เออหมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
น้ำสร้างกับหมู่เขาตั้งน้ำตั้งกินเขา
โอ้ผู้สิมาหับเอา
อืมผู้ที่มาหาบเอาแหล้ว
ดังไฟเขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถาเอาอยู่นี่
อืมถ้าเอาอย่างนี้
อืมผู้ที่หาผู้ที่ จะมาหับเอาดวงวิญญาณนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นว่าดังฟืนดังไฟให้เขาเจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถาอยู่นี่ว่าซั่น วัยรุ่นเฮ้ยมันก็แนวมันแหล้ว ความแข็งแรงกะ
บ่ขี้เขาในก็ได้ถ้าบ่แปลงกันนี่ เอาตัวยาวนี่กาด
ตอนนี้ทางไอ้น้องลำทรายเฮาเพิ่นกำลัง
นั่นก็น่ากับชีวิตจัก
เอาไม้มาเลียนลำเนาะพี่น้อง
นักบ่ใหม่ก็ได้ใหม่ก็ไม่ตา
เพิ่นเอิ้นว่าหาไม้เลียนลำเนาะ ว่าง่ายๆคือหาไม้มาเผาผีหั่นล่ะ
แม่คิดเชื่อกันแม่
สัปเหร่อนะ
นั่นนั่นสับเปลือนั่น นั่นละ
มาสิแจ้งนะแม่สัปเหร่อนะ
ดีจังลมไปแล้วนะ
มอบให้ปกสเสือลายนี่บ่
สุดน้องจอยอะไร ไปแล้ว เก่าแล้ว ใช่กว่าเก่าอยู่ โอ้ยมีแต่น้ำเอ้ย เหยียบแล้วบ่ ยาเขามีหายอยู่บ่
เอ้า
เราแอนสิ้นแจก
ตาย เกิบกับบ่ใส่
เฮ้ย
เกิบไปไปทิ่มใส่อันนั้น
ตีนด้านพ่อเลย
น้ำจนย่านแหละตีนเจ้าค่ะ
ตีนด้านพ่อ
ด้านพ่อแหละ
ใช้คน ผู้คดกับช่วงใช้ยันบุก
ส่วนอ้ายผู้เสื้อแดงน่ะก็เป็นลูกชายกกของอ่าแม่เฒ่าเซ็งเนาะ ผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตนี่ ลูกเพิ่นก็มีหลายคนอยู่ มีชายสี่กับหญิงหนึ่งเนาะเป็นห้าคน แต่ว่าลูกชายผู้หนึ่งผู้ที่สอง แต่ว่าลูกชายผู้ที่สองเป็นน้องของผู้นี้หันเสียชีวิตแล้วในปีนี่แหละพี่น้อง หว่างสองสามเดือนหลังเนี่ย มีแต่ไม้หลอนลำใหญ่ๆ
ดีทำเจ้าแล้ว
คอนเฮ็ดบด
ตัวดำๆน่ะบ่ มันอยู่ทางนี้เนาะ
ขี้ลายแล้ว
เอาตัวน้อยมาควางไว้นี่ ไม่ใหญ่เอาลำลัง
อันนี้ถือว่าเพิ่นปัดกวาด กองฟอนตามฮีตของประเพณีของลาวพี่น้อง ถือว่าการหาไม้เลียนลำ แล้วเฮ็ดกองฟอนก็ แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปเลย เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวแม่น้องคอมเมื่อหาอานา ข้าวสารกับเงินมาเสียเงิน เสียค่าประกันภัยก่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดี